ยินดีต้อนรับสู่เจาะประเด็น ลองจินตนาการดูนะ ว่าเงินที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย มันอาจจะทรงพลังยิ่งกว่าอาวุธสงครามซะอีก ในดินแดนที่เสียงปืนแทบไม่เคยเงียบ ธนบัตรไทยกลับถูกชูขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงใบใหม่ ในขณะที่เงินของอีกประเทศหนึ่งเอ่อกำลังจะกลายเป็นแค่เศษกระดาษ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่สั่นสะเทือนวงการภูมิรัฐศาสตร์เลย เมื่อกลุ่มสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรือ เค เอ็น ยู ประกาศยุทธศาสตร์สำคัญในพื้นที่ที่เขาเรียกว่ากอทูเล ซึ่งก็คือพื้นที่ชายแดนตะวันออกของพม่า ติดกับจังหวัดตากบ้านเรานี่เอง คือเขาตัดสินใจละทิ้งเงินจ๊าดของพม่าอย่างสิ้นเชิง แล้วหันมาใช้เงินบาทไทยเป็นสกุลเงินหลัก นี่มันไม่ใช่แค่การค้าขายเล็กๆ น้อยๆแล้วนะ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางเศรษฐกิจ ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าพื้นที่ชายแดนไปเลย
ใช่เลย สิ่งที่น่าสนใจมากคือ การเปลี่ยนแปลงนี้มันไม่ได้มาจากคำสั่งของนายพลใหญ่โตที่ไหนเลย แต่มันเริ่มมาจากคนธรรมดาธรรมดา พ่อค้าแม่ค้าในตลาดชายแดนที่แค่ปักป้ายง่าย ๆ ว่ารับแต่เงินบาทเท่านั้น อืมคำพูดสั้นๆ เนี่ยแหละที่สะท้อนความจริงที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันคือการเลือกระหว่างเสถียรภาพที่จับต้องได้ กับระบบที่กำลังล่มสลาย
ประเด็นนี้น่าสนใจมาก อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายจริง ๆ ที่ทำให้คนในพื้นที่ตัดสินใจแบบหักดิบเลยว่า ไม่เอาแล้วเงินจ๊าด มันเกิดอะไรขึ้นกับค่าเงินของพม่ากันแน่
มันคือวิกฤตที่สะสมมานาน แต่จุดแตกหักก็คือการดิ่งลงเหวของค่าเงินจ๊าดแบบกู่ไม่กลับเลย ตัวเลขมันน่าตกใจมากนะ จากที่เคยอยู่ที่ประมาณ พันสามร้อย จ๊าดต่อหนึ่งดอลลาร์สหรัฐ ตอนนี้ในตลาดมืดมันพุ่งไปไกลถึง สี่พัน หรือบางช่วงนี้ทะลุ ห้าพัน จ๊าดด้วยซ้ำ
โห ต่างกันเยอะมาก
เยอะมาก คือถ้าเห็นภาพนะ สมมุติว่าเมื่อวานเงินหนึ่งก้อนซื้อไข่ได้แผงหนึ่งเต็มๆ แต่วันนี้เงินก้อนเดิมอาจจะซื้อได้ไม่ถึงครึ่งแผง นั่นคือสิ่งที่คนพม่าเจออยู่ทุกวัน มันคือการทำลายอำนาจซื้อแบบว่าทันทีทันใดเลย
พออำนาจซื้อหายไป ความเชื่อมั่นก็หมดสิ้นตามไปด้วย
ถูกต้องเลย หัวใจสำคัญที่สุดของเงินตราคือความเชื่อมั่น เมื่อรัฐล้มเหลวในการปกป้องปากท้อง ความมั่นคงทางการเงินของประชาชน เงินตราของรัฐนั้นก็จะหมดความหมายไปโดยปริยาย มันกลายเป็นแค่กระดาษพิมพ์ลายสวยๆ
อืม
การที่ชาวกะเหรี่ยงในพื้นที่กอทูเล หันมาใช้เงินบาท มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องความสะดวกสบาย แต่มันคือการสร้างกรอบป้องกันภัยทางการเงินให้ตัวเอง ในวันที่รัฐของเขาไม่สามารถคุ้มครองอะไรได้อีกแล้ว
แล้วการเปลี่ยนแปลงนี้ เอ่อ มันไปไกลแค่ไหน คือมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในตลาดสดแล้วใช่ไหม
ไม่เลย ไปไกลกว่านั้นมาก มันหยั่งรากลึกลงไปในโครงสร้างการบริหารทั้งหมดของ เค เอ็น ยู ในพื้นที่กอทูเล จนอาจจะเรียกได้ว่า เขากำลังสร้างรัฐในเงาของตัวเองขึ้นมาอย่างเป็นรูปธรรมเลย
รัฐในเงา ขยายความหน่อยสิ มันทำงานยังไง
คือเขาสร้างระบบการคลังของตัวเองขึ้นมา โดยใช้เงินบาทเป็นแกนกลางทั้งหมด เริ่มตั้งแต่การเก็บภาษี ไม่ว่าจะเป็นภาษีการค้าชายแดน ค่าผ่านทางของรถบรรทุกสินค้า
อ๋อ
หรือแม้แต่ภาษีโรงเรือนในพื้นที่ ทุกอย่างถูกคำนวณและจัดเก็บเป็นเงินบาทไทยทั้งหมด
แม้กระทั่งเงินเดือนเหรอ
ใช่ ที่สำคัญกว่านั้นคือเงินเดือนของเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริหาร ทหารหรือกองกำลังป้องกันตนเองของ เค เอ็น ยู ก็จ่ายเป็นเงินบาทเหมือนกัน มันคือการสร้างระบบเศรษฐกิจที่สมบูรณ์ในตัวเองขึ้นมาเลย
โห นี่มันเท่ากับว่า เค เอ็น ยู สามารถหล่อเลี้ยงองค์กรและกองกำลังของตัวเอง ได้โดยไม่ต้องพึ่งงบประมาณจากรัฐบาลกลางพม่าเลยแม้แต่จ๊าดเดียวนะสิ
ใช่เลย นี่คือการประกาศอิสรภาพทางการคลังอย่างแท้จริง
เงินบาทที่เก็บได้ก็หมุนเวียนกลับไปสร้างสวัสดิการบำรุงกองทัพของตัวเอง เป็นการตัดท่อส่งเงินของกองทัพพม่าได้แบบเจ็บแสบมาก
ตรงจุดที่สุดแล้ว มันทำให้เขามีอำนาจต่อรองสูงขึ้นมาก เพราะไม่ต้องพึ่งพาเงินจากส่วนกลางที่นับวันก็ยิ่งไร้ค่า
คำถามต่อมาที่สำคัญมากเลย แล้วทำไมต้องเป็นเงินบาท ทำไมไม่ใช่ดอลลาร์หรือเงินหยวนของจีนที่ก็มีอิทธิพลในภูมิภาคเหมือนกัน
คำตอบมันอยู่ที่ภูมิศาสตร์ และสิ่งที่เรียกว่าเครือข่ายอุปทาน หรือ supply chain คือพื้นที่ชายแดนด้านตะวันออกของพม่าตรงนี้ แทบจะพึ่งพาสินค้าอุปโภคบริโภคทุกอย่างจากฝั่งไทย
ทุกอย่างเลยเหรอ
ตั้งแต่ข้าวสาร อาหารแห้ง น้ำมัน ไปจนถึงยารักษาโรค เรียกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์มาจากไทย พอต้นทางรับเงินบาท การใช้เงินบาทในการซื้อขายมันก็เลยเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผลที่สุด
อ๋อ เข้าใจได้
พ่อค้าแม่ค้าฝั่งพม่าเองก็ถูกบีบให้ต้องใช้เงินบาทเพื่อล็อกต้นทุนและกำไรของตัวเอง เพราะถ้ายังใช้เงินจ๊าดที่ค่าเงินแกว่งไปมาทุกวัน วันนี้อาจจะกำไรพรุ่งนี้อาจจะขาดทุนยับเลยก็ได้
มันเลยเกิดเป็นวงจรเศรษฐกิจที่ใช้เงินบาทเป็นหลักไปโดยปริยาย
ใช่ ซึ่งธนาคารกลางพม่าไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงอะไรได้เลย
โอเค พอเข้าใจเรื่องเครือข่ายอุปทานแล้ว แต่ปัญหาคือเงินสดจำนวนมหาศาลขนาดนี้มันเคลื่อนย้ายข้ามพรมแดนกันยังไง ในเมื่อไม่มีระบบธนาคารที่เป็นทางการ
นี่คือจุดที่น่าทึ่งมาก มันมีสิ่งที่เรียกว่าธนาคารเงาทำงานอยู่เบื้องหลัง
ธนาคารเงา
กลไกที่ว่านี้ก็คือเครือข่ายโพยกวนที่มีฐานใหญ่อยู่ในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ระบบนี้มันทำงานนอกระบบธนาคารอย่างสิ้นเชิง แต่มีประสิทธิภาพสูงมาก สามารถโอนเงินจำนวนมหาศาลข้ามพรมแดนได้ในพริบตา โดยแทบไม่ทิ้งร่องรอยทางดิจิทัลเลย
อาศัยความเชื่อใจล้วนๆ
ใช่เลย มันทำให้ฝ่าย เค เอ็น ยู หรือพ่อค้าใหญ่ ๆ มีสภาพคล่องและอำนาจซื้อที่แข็งแกร่งมาก
แต่การที่เงินมันหมุนเวียนนอกระบบมหาศาลขนาดนี้ มันก็เปิดช่องให้มีเรื่องสีเทาๆ หรือผิดกฎหมายเข้ามาแฝงด้วยหรือเปล่า
แน่นอน นั่นคืออีกด้านของเหรียญที่ต้องยอมรับและจับตาดูอย่างใกล้ชิด พื้นที่ชายแดนที่กฎหมายเข้าไม่ถึง และมีเงินนอกระบบหมุนเวียนมหาศาล มันก็เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดธุรกิจผิดกฎหมายเข้ามาด้วย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการฟอกเงิน เครือข่ายอาชญากรรมไซเบอร์ หรือแม้แต่การค้ามนุษย์ ซึ่งมีรายงานว่าใช้พื้นที่แถบนี้เป็นฐานปฏิบัติการ นี่คือภัยคุกคามด้านความมั่นคงที่ร้ายแรงมาก ทั้งต่อไทยและต่อภูมิภาคโดยรวม
พอเงินกลายเป็นเดิมพันสำคัญขนาดนี้มันก็ไม่ได้แปลกใจเลยที่การสู้รบมันจะดุเดือดขึ้น โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ
ใช่เลย การสู้รบที่ดุเดือดในเมืองเมียวาดีและพื้นที่โดยรอบในช่วงที่ผ่านมา มันไม่ใช่แค่การรบเพื่อชิงพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ แต่มันคือสงครามเพื่อแย่งชิงประตูเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภูมิภาค
ใครคุมเมียวดีได้ก็เหมือนคุมท่อส่งออกนำเข้าสินค้าระหว่างไทยกับพม่า
ถูกต้องมูลค่ามันมหาศาลมาก
มีภาพอะไรที่มันชัดเจนที่สุดที่บอกว่าอำนาจควบคุมเศรษฐกิจมันเปลี่ยนมือไปแล้วจริง
มีเหตุการณ์หนึ่งที่สะท้อนภาพได้ชัดมาก คือด่านเก็บภาษีที่ฝ่ายต่อต้านตั้งขึ้นในพื้นที่ควบคุมของตัวเอง มีรายงานว่ารถบรรทุกสินค้าทุกคันที่วิ่งผ่าน ต้องจ่ายค่าผ่านทางเป็นเงินบาทไทยเท่านั้น
ๆ เท่านั้นเลยเหรอ
เท่านั้น ถ้าคนขับรถยื่นเงินจ้าดให้ เจ้าหน้าที่จะโบกมือปฏิเสธทันที บอกว่าไม่รับ
โห
นี่คือหลักฐานเชิงสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมาก มันบอกว่าแม้ในแผนที่โลก พื้นที่ตรงนั้นจะยังเป็นอธิปไตยของพม่า แต่ในทางปฏิบัติ อำนาจทางการเงิน มันหลุดจากมือรัฐบาลทหารไปแล้วโดยสิ้นเชิง ผู้ที่กลุ่มอำนาจตัวจริงคือผู้ที่ถือเงินบาท
แล้วสถานการณ์แบบนี้มันส่งผลต่อขวัญกำลังใจของฝั่งทหารรัฐบาลพม่ายังไงบ้าง
มีกระแสข่าวที่ยังไม่ยืนยันนะ แต่ก็น่าสนใจมาก ว่ากันว่าแม้แต่เจ้าหน้าที่รัฐหรือทหารพม่าบางส่วนที่ประจำการอยู่แนวหน้า ก็ยังอยากได้เงินบาทมากกว่าเงินเดือนเงินจ๊าดของตัวเองซะอีก
จริงเหรอ
เพราะเขารู้ดีว่าเงินบาทสามารถเอาไปซื้อของในตลาดมืดหรือตลาดฝั่งไทยได้ทันที แต่เงินจ๊าดอาจจะซื้ออะไรแทบไม่ได้เลย
ปรากฏการณ์นี้ถ้าเป็นจริงมันคือสัญญาณการเสื่อมถอยของขวัญกำลังใจที่รุนแรงมาก
ใช่ เมื่อผู้รักษากฎหมายของรัฐ ไม่เชื่อมั่นในค่าเงินของชาติตัวเองอีกต่อไป มันก็สะท้อนความเปราะบางของรัฐนั้นๆ ได้เป็นอย่างดี
แน่นอนว่าการสู้รบมันก็สร้างผลกระทบที่น่าเศร้า
พวงโดยตรงจากความขัดแย้งที่ยืดเยื้อนี้
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นติดกับชายแดนบ้านเราเลย คำถามก็คือ แล้วแล้วฝั่งไทยเราล่ะ เราได้รับผลกระทบหรือได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ยังไงบ้าง
นี่คือภาพของสิ่งที่เรียกว่าอำนาจละมุน หรือ Soft Power ที่ชัดเจนมาก แต่เป็น Soft Power ที่เกิดขึ้นเอง โดยที่เราอาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำ
เกิดขึ้นเอง
คือไทยไม่ได้ส่งทหารไปรบ ไม่ได้ส่งอาวุธไปให้ แต่เป็นความเข้มแข็งและเสถียรภาพทางเศรษฐกิจของไทยต่างหาก ที่เป็นเหมือนแรงดึงดูดให้คนรอบข้าง สมัครใจเดินเข้ามาพึ่งพิงร่มเงาทางการเงินของเราด้วยตัวเอง
มันยังสะท้อนนโยบายต่างประเทศที่เราใช้มาตลอดที่เรียกว่าการทูตแบบไผ่ลู่ลมด้วยใช่ไหม
ใช่เลย คือรักษาสมดุลความสัมพันธ์กับทุกฝ่าย ทั้งรัฐบาลกลางพม่า ในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนที่กลุ่มชาติพันธุ์มีอิทธิพลอยู่
ฟังดูเหมือนเราได้ประโยชน์ แต่การที่เศรษฐกิจของพื้นที่เพื่อนบ้านที่ยังมีความขัดแย้งสูง มาผูกกับเราขนาดนี้ มันมีความเสี่ยงแฝงอยู่บ้างไหม
คำถามดีมาก ใช่ ในแง่หนึ่งมันคือ Soft Power ที่ชัดเจน แต่อีกมุมหนึ่งมันก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบ และความเสี่ยงที่เราอาจจะยังมองไม่เห็นทั้งหมด ประเทศไทยได้กลายเป็นพื้นที่ปลอดภัย และตลาดแห่งเสถียรภาพที่ทุกฝ่ายในความขัดแย้งยอมรับโดยปริยาย
แต่การเป็นแบบนั้นก็หมายความว่าเราต้องแบกรับความเสี่ยงบางอย่างด้วย
ถูกต้อง มันเหมือนเรามีผู้โดยสารเพิ่มขึ้นมาในเรือของเรา โดยที่เราไม่ได้เป็นคนชวน ถ้าเศรษฐกิจในพื้นที่นั้นเกิดปัญหา มันก็อาจจะส่งแรงกระเพื่อมกลับมาถึงเราได้เหมือนกัน ทั้งเรื่องผู้ลี้ภัย ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ หรือแม้แต่ความผันผวนทางเศรษฐกิจ
แต่ว่าบทบาทของเรามันซับซ้อนกว่าที่เห็น
ซับซ้อนกว่ามาก นี่คือบทเรียนสำคัญเลยนะว่า ความมั่นคงของชาติในยุคนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดกองทัพอย่างเดียวแล้ว แต่มันขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของระบบการเงินด้วย อธิปไตยทางการเงินกลายเป็นเรื่องสำคัญไม่น้อยไปกว่าอธิปไตยทางดินแดนเลย
อืม
แน่นอนว่าจุดยืนของเราคือต้องสนับสนุนการแก้ปัญหาด้วยสันติวิธีและการเจรจา แต่ในระหว่างนี้ ภาพลักษณ์ของเงินบาทในมือชาวบ้านตามแนวชายแดน มันไม่ใช่แค่เงินแล้ว แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหวัง และเสถียรภาพที่ไทยมอบให้เพื่อนบ้านในยามยากลำบาก
พอฟังมาทั้งหมดแก่นของเรื่องราวนี้ มันก็คือ ชัยชนะในโลกยุคใหม่ อาจจะไม่ได้วัดกันที่จำนวนกระสุนหรือขนาดกองทัพอีกต่อไป แต่อยู่ที่ว่าระบบของใครสามารถมอบอนาคตและเสถียรภาพให้ประชาชนได้มากกว่ากัน การที่ชาวกะเหรี่ยงเลือกที่จะกอดเงินบาทไว้แน่น มันก็เหมือนกันลงคะแนนเสียงด้วยกระเป๋าสตางค์ที่ชัดเจนและทรงพลังที่สุด ว่าเขาไม่ต้องการอยู่ภายใต้อำนาจที่มองไม่เห็นหัวประชาชนอีกต่อไปแล้ว
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้คิด ในเมื่อเงินบาทได้กลายเป็นกระดูกสันหลังทางเศรษฐกิจของดินแดนเพื่อนบ้านไปแล้วโดยพริกอีไนคำถามที่น่าคิดต่อก็คือ ประเทศไทยในฐานะเจ้าของสกุลเงิน จะต้องเผชิญกับบทบาท ความรับผิดชอบ หรือความเสี่ยงใหม่ๆ ที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนอย่างไร บนกระดานอำนาจของภูมิภาคที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนี้